สวัสดีครับ กลับมาเกาะติดข่าวสารความเคลื่อนไหวล่าสุดของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันนะครับ ค่ำคืนที่ผ่านมาครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่โอ้โห ฟอร์มดุจริงๆครับ บอกว่าต้องสามแต้มนะ แต้มเดียวไม่ได้เจอกับเชลซีเวลานี้เนี่ย เพราะว่าเชลซีนี่เป็นทีมจอมแจกแต้มอยู่แล้ว โอ้แต่เห็นสกอร์สี่ประตูต่อหนึ่งนี่มันเหนือความคาดหมายจริงๆครับ ถึงแม้ว่าเปอร์เซ็นต์การครองบอลเราจะน้อยกว่าก็ตามนะครับ แต่ว่าโอกาสยิงเนี่ยเราสุดๆจริงๆครับ ชัยชนะสี่ประตูต่อหนึ่งนี่ทำให้เราแซงขึ้นมาอยู่ในอันดับที่สามเหนือทางด้านนิวคาสเซิลนะครับ สรุปแล้วนี่ก็คือฤดูกาลหน้าก็เป็นทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ อาร์เซนอล แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แล้วก็นิวคาสเซิลสี่ทีมครับ ได้ไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก มีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจัดชุดเดิมนะครับ มาคัสแรชฟอร์ดออกสตาร์ทเป็นตัวสำรอง แมนยูตัดสินใจส่งทีมชุดเดิมลงเล่นเช่นเดียวกับนัดที่บุกชนะบอร์นมัธหนึ่งประตูต่อศูนย์ในเกมล่าสุดเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา อย่างไรก็ตามนะครับ แมนยูได้ทางด้านมาคัสแรชฟอร์ดหายป่วย แต่ว่าถูกจับให้นั่งเป็นตัวสำรองไปก่อน หลังจากเจ้าตัวพลาดการลงเล่นในสองเกมหลัง ซึ่งแมนยูเก็บได้หกแต้มเต็ม ส่วนทางด้านเชลซีนะครับ มีการสลับนักเตะสามตำแหน่ง เชลซีซึ่งมีปัญหานักเตะบาดเจ็บหลายรายเปลี่ยนโผสิบเอ็ดตัวจริงรวมสามรายจากเกมที่ออกไปแพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้หนึ่งประตูต่อศูนย์เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา แต่จุดนี้แฟรงค์แลมพาร์ดนะครับกุนซือชั่วคราวเลือกดรอปทางด้านเทียโกซิลวา ลอฟตัสชีก และก็ราฮิมสเตอร์ริง โดยเขาตัดสินใจนะครับส่งทางด้านคาเน่ชุกวูเอมากา มูดริก แล้วก็ทางด้านโมดูเอเก้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริง ต่อจากการจัดทัพดังกล่าวทำให้ทีมจากลอนดอนใช้งานนักเตะตัวจริงลงเล่นเกมพรีเมียร์ลีกโดยมีอายุเฉลี่ยน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ของสโมสรด้วยวัย ยี่สิบสาม ปีกับอีก สองร้อยสามสิบแปด วัน ส่วนนักเตะที่ออกสตาร์ทเกมนี้มีอยู่ เก้า รายที่อายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี ซึ่งทำให้เชลซีเป็นทีมที่สามที่ใช้งานนักเตะอายุไม่เกิน ยี่สิบสี่ ปีลงเล่นเป็นตัวจริงพร้อมกันในเกมพรีเมียร์ลีกมากที่สุด ต่อจากมิดเดิลสเบอร์ซึ่งตอนนั้นมิดเดิลสเบอร์นี่เจอกับฟูลแลมเดือนพฤษภาคมปี สองพันหก ใช้นักเตะที่อายุไม่เกิน ยี่สิบสี่ ปีลงเล่น สิบ รายครับ แล้วก็แอสตันวิลล่าก็เหมือนกันนะครับ เกมที่พบกับสวอนซีเดือนมกราคมปี สองพันสิบสาม เกมนี้เอริกเทนฮากยังใช้แผนเดิมนะครับ โจมตีเร็วใส่คู่แข่งเพื่อชิงจังหวะยิงประตูออกนำหน้าไปก่อน และได้ประตูนำเร็วอีกตามเคยครับ เพียงแค่ หก นาทีแรกจากลูกโขกของธนัทคาเซมิโร่ที่ช่วยลดความกดดันให้ทีมลงไปไม่น้อยต่อการคว้าตั๋วลงเล่นถ้วยแชมเปี้ยนลีก อย่างไรก็ดีนะครับ รูปเกมโดยรวมในครึ่งแรกปรากฏว่าแมนยูครองบอลเป็นรองเชลซีอย่างน่าตกใจ เนื่องจากพวกเขาคุมสถานการณ์ไม่ได้เลยหลังจากที่มีประตูขึ้นนำและต้องอาศัยเกมโต้กลับหาทางพังประตูเพิ่ม ก่อนจะทำสำเร็จในช่วงทดเวลาจากจังหวะที่คาเซมิโร่ครับโชว์เหนือชั้นชิปบอลเข้าเขตโทษด้านขวา ให้เจเดนซานโชปาดไปเสาสอง แล้วก็เป็นทางด้านอองโทนี่มักซิยาลครับแปรระยะเผาขนเข้าไป อองโทนี่มักซิยาลนี่ต้องบอกว่าถือว่าเป็นตัวแสบของเชลซีนะครับ เพราะว่ามีส่วนร่วม หก ลูก ในเกมพรีเมียร์ลีก ห้า นัดที่ได้ลงเล่นเป็นตัวจริงเจอกับเชลซีครับ โดยยิงไป ห้า ประตูแล้วก็ทำได้ หนึ่ง แอสซิสต์ แถมเป็นประตูแรกที่เขายิงได้ในโอลด์แทรฟฟอร์ดด้วยนับตั้งแต่เดือนสิงหาคมปี สองพันสิบเก้า แต่ว่าก่อนจะได้ลูกที่สองนี่แมนยูโดนทีมเยือนบุกกดดันอย่างหนักครับชนิดว่าโงหัวไม่ขึ้นนานร่วม สิบ นาทีเลยทีเดียว และหวิดเสียประตูหลายครั้งดีที่ว่าจังหวะสุดท้ายของเชลซีไม่ได้เรื่องเอง หรือไม่ก็โชคไม่เป็นใจจึงทำให้แมนยูรอดตัวไป จบครึ่งแรกนี่เชลซีเหนือกว่าทุกอย่างนะครับ เรื่องของการครองบอลสูงกว่าแมนยูเยอะมาก เชลซีครองบอลสูงถึง หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ยิงมากกว่าถึง เจ็ดต่อสี่ ครั้ง แต่ส่งบอลเข้ากรอบไม่ได้เลยครับในขณะที่แมนยูนี่ยิงเข้ากรอบ สอง หนและนำสองลูก ซึ่งถือว่าเป็นประเด็นสำคัญที่ทางด้านเชลซีต้องหาทางแก้ไขจุดบกพร่องในด้านการจบสกอร์ และทั้งที่พวกเขาเล่นได้อย่างน่าประทับใจมากกว่าในหลายนัดของซีซั่นนี้ เชลซีนี่มีปัญหาเรื่องของศูนย์หน้าหมายเลขเก้าไม่แตกต่างกับเราสักเท่าไหร่นะครับ แมนยูนี่ไม่แพ้ในเกมพรีเมียร์ลีกนานถึง หนึ่งร้อยสามสิบห้า นัดแล้วหากมีสกอร์นำในครึ่งเวลาแรก โดยชนะไปถึง หนึ่งร้อยสิบหก และก็เสมอ สิบเก้า นับตั้งแต่แพ้เลสเตอร์ซิตี้ ห้า ประตูต่อ สาม เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนปี สองพันสิบสี่ แถมไม่ปล่อยให้คู่แข่งได้ประตูในเกมครึ่งแรกของพรีเมียร์ลีกมากกว่าทุกทีมในซีซั่นนี้ โดย สามสิบเจ็ด เกมที่ผ่านมาแมนยูไม่เสียประตูในครึ่งเวลาแรกถึง ยี่สิบแปด เกม นักเตะที่น่าผิดหวังของเชลซีน่าจะเป็นทางด้านโฟฟาน่า ครึ่งเวลาหลังเกมยังคงเป็นเหมือนเดิมก็คือเชลซีครองบอลทำเกมรุกได้ดีกว่าแมนยู ส่วนเราก็เน้นวางบอลยาวโต้กลับ และในที่สุดเราก็มาได้ลูกจุดโทษในจังหวะที่ทางด้านโฟฟาน่าไปทำฟาวล์บรูโน่ เฟอร์นันเดสล้มในเขตโทษ ก่อนที่บรูโน่จะสังหารไม่พลาด พาทีมขึ้นนำเป็น สาม ประตูต่อศูนย์ในนาทีที่ เจ็ดสิบสาม จะว่าไปแล้วนับตั้งแต่ที่บรูโน่ลงประเดิมสนามให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบ ไม่มีนักเตะคนไหนที่ยิงลูกโทษในเกมพรีเมียร์ลีกมากไปกว่าสตาร์ทีมชาติโปรตุเกสอีกแล้ว โดยยิงไป สิบห้า ลูกเท่ากับทางด้านจอร์จินโญ่ ยิ่งไปกว่านั้นโฟฟาน่ายังมามอบของขวัญเพิ่มให้กับแมนยูอีกในนาทีที่ เจ็ดสิบแปด จากการผ่านบอลพลาดจนโดนแรชฟอร์ดลงโทษ ซึ่งทำให้กองหน้าทีมชาติอังกฤษยิงไปแล้ว สามสิบ ลูกในทุกรายการในฤดูกาลนี้ ทาบสถิติของทางด้าน อาร์ วี พี นักเตะคนสุดท้ายของสโมสรที่เคยยิงประตูได้ถึงหลักนี้ในปี สองพันสิบสอง ถึง สองพันส สิบสาม ไม่เท่านั้นมาคาร์ฟอร์ดยิงลูกนี้ยังเป็นลูกที่ ยี่สิบ ด้วยทำให้เขากลายเป็นนักเตะคนแรกของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกเช่นกันที่มีสถิติทัดเทียมกับทางด้านเวย์นรูนี่ในปี สองพันเก้า ถึง สองพันสิบ แต่ก็ยิงในบ้าน ยี่สิบ นะครับ ยิงนอกบ้าน สิบ ครับ เชลซีมาได้ประตูปลอบใจนะครับจากเฟลิกซ์ในนาทีที่ แปดสิบเก้า เชลซีครองบอลเหนือกว่านะครับ หกสิบต่อสี่สิบ แต่ว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่มีโอกาสยิง สิบหกต่อสิบสาม ครั้ง และส่งบอลเข้ากรอบได้มากกว่าครับ แปดต่อสาม ครั้ง ไปดูคะแนนความสามารถนักเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ดาบิด เดเคอาร์ ได้ เจ็ด คะแนนครับ อารอนแวนฟิซาก้าครับได้ หกจุดห้า ราฟาเอล วาราน หกจุดห้า วิกตอร์ รินเดเรฟ เจ็ด ลุคชอ หก คาซิมิโร่นี่สุดยอดจริงๆนะครับ ทั้งรับและรุกครับได้ เก้า คะแนนครับ คริสเตียน เอริกเซนได้ เจ็ด คะแนน แอนโทนีอ่าตรงนี้นะครับน่าสนใจนะครับ เพราะแอนโทนีนี่โดนเปลี่ยนตัวออกมีปัญหาอาการบาดเจ็บที่ข้อเท้าด้านขวา ซึ่งอาการนี่น่าเป็นห่วงมากๆครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าเอริกเทนฮากพูดถึงอาการบาดเจ็บของแอนโทนีว่ายังไงบรูโน่ หกจุดห้า เจดอนซันโช เจ็ด อองโทนี มักซิยา หกจุดห้า ตัวสำรองนะครับ รัชชี่ เจ็ดจุดห้า แทนทางด้านแอนโทนีนะครับ ไทรันมาเซียแทนชอนได้ เจ็ด กานาโช แทนทางด้านอองโทนี มักซิยา เฟรดแทนคริสเตียน เอริกเซน และก็สกอตแม็กโทมิเน่ครับแทนทางด้านบรูโน่ไม่มีคะแนนให้นะครับ หลังเกมครับทางด้านเอริกเทนฮากออกมาให้สัมภาษณ์อะไรบ้างครับ สโมสรนี้สมควรอยู่ในแชมเปี้ยนลีกการจบ top four คือเป้าหมายหลักของเราและการแข่งขันในลีกนี้ก็สูงมากเพราะมีหลายสโมสรที่เต็มไปด้วยผู้เล่นเงินและผู้จัดการทีมที่ดี สำหรับตอนนี้นั่นคือเป้าหมายสูงสุดของเราแต่เราต้องการมากกว่านี้ เราต้องยกระดับขึ้นมาอีกตอนนี้แมนเชสเตอร์ซิตี้กำลังเล่นฟุตบอลได้อย่างยอดเยี่ยมแต่เรามีวิธีสำหรับการรับมือช่วงซัมเมอร์นี้เราสามารถทำงานกับตัวผู้เล่นที่มีได้แต่เราจำเป็นต้องเสริมทัพ ส่วนทางด้านแอนโทนีนะครับเป็นยังไงบ้างผมไม่รู้เกี่ยวกับแอนโทนีและทุกคนเห็นว่าเขาต้องโดนเปลี่ยนตัวออกผมสามารถบอกได้แค่ว่ามันเป็นอาการบาดเจ็บที่หนักแต่เราต้องรออย่างน้อย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพื่อความชัดเจน สำหรับลุคชอผมไม่คิดว่าเขาเจ็บมากนักแต่เรายังคงต้องรอประเมินผลในอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยเช่นเดียวกัน อีกหนึ่งเป้าหมายนี่บรรลุไปแล้วนะครับก็คือไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลหน้าทีนี้เหลืออีกหนึ่งครับก็คือรอบชิงชนะเลิศศึก เอฟ เอ ครับพบกับทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้ซึ่งตรงนี้เอริกเทนฮากก็คงจะต้องวางแผนทำการบ้านดีๆครับ แมนยูนี่ได้ไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็เลยทำให้ลิเวอร์พูลอกหักนะครับโมซาลาห์โหยทำใจไม่ได้นะครับออกมาทวีตข้อความทันทีครับหลังจากจบเกมพรีเมียร์ลีกซึ่งแมนยูเอาชนะเชลซีแบบขาดลอย สี่ ประตูต่อหนึ่งก็ได้ไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับดับความหวังของทางด้านลิเวอร์พูล เขียนใน Twitter นะครับ บอกว่าผมผิดหวังมาก มันไม่มีข้อแก้ตัวสำหรับเรื่องนี้เรามีทุกอย่างอย่างที่เราต้องการ เพื่อลงเล่นถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในซีซั่นหน้า แต่ว่าเราล้มเหลว เราคือลิเวอร์พูลและการได้เล่นรายการนี้คือมาตรฐานขั้นต่ำที่สุด ผมเสียใจ ตอนนี้มันยังเร็วเกินไปสำหรับการทำใจ หรือโพสต์ข้อความในแง่บวก เราทำให้พวกคุณและตัวเองผิดหวัง ก็ผิดหวังอย่างนี้ต่อไปแล้วกันครับสำหรับทางด้านลิเวอร์พูลและก็โมซาลาห์ แล้วก็พบกับ Inside Man United ได้ใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ